ต้องบอกว่าต้นโพต้นเนี่ยเป็นตำนานต้นโพที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับซึ่งในสมัยหลวงพ่อเงินมีชีวิตนะครับหลวงพ่อเงินท่านได้เคยนำกิ่งโพต้นเนี่ยมาปักนะครับ แล้วก็ปลูกเอาไว้นะครับ ที่หน้าอุโบสถของวัดบางคลานนะครับแล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานขึ้นนะครับว่าหากวัดเนี่ยจะเจริญรุ่งเรืองในภายภาคหน้านะครับก็ขอให้กิ่งโพกิ่งเนี่ยเจริญงอกงามแตกกิ่งก้านสาขาให้กว้างใหญ่ไพศาลด้วยเถิดนะครับต่อมาไม่นานนะครับต้นโพต้นนี้ก็ออกรากอย่างลึกนะครับคือเติบโตมาพร้อมๆกับชื่อของวัดบางคลานเลยนะครับ แล้วก็ต้นโพต้นเนี่ยเป็นสถานที่ที่หลวงพ่อเงินถ้าใครเคยอ่านประวัติหลวงพ่อเงินเนี่ยหลวงพ่อเงินเนี่ยท่านจะปฏิบัติวิปัสสนาในทุกๆวันเนี่ยอยู่ตรงใต้ต้นโพต้นเนี่ยทุกวันเลยนะครับจนช่วงปี 2500 เนี่ย ตอนปีหนึ่งกว่าเนี่ยต้นโพต้นเนี่ยได้เกิดแตกดับลงนะครับ มีชาวบ้านนำไปเผาถ่านนะครับแล้วเกิดเหตุการณ์อัศจรรย์นะครับก็คือต้นโพต้นเนี่ยเขาเอาไปคนไม่รู้ไงสมัยก่อนต้นไม้เขาไม่รู้เขาเอาต้นโพต้นเนี่ยที่โค่นลงอ่ะเอาไปเผาถ่านแต่ว่าเกิดว่าต้นเนี่ยไม่ไหม้ไฟนะครับเกิดเหตุอัศจรรย์คือต้นโพต้นเนี่ยไม่ไหม้ไฟนะครับจึงมีข่าวแพร่ออกไปนะครับจึงมีคนนำกิ่งโพอะไรพวกนี้ไปแย่งกันนะครับไปแย่งกันนะแล้วชาวบ้านเขาก็มันเป็นกิ่งโพใช่ปะล่ะเขาก็ไปตัดแบ่งกันทำเป็นตะกงตะกรุดนะครับเขาก็เอาไปบูชาก็เกิดประสบการณ์อีก ทีนี้ชาวบ้านคนพิจิตรหรือคนต่างพื้นที่นะครับก็ยิ่งมาเอากันนะดิที่ทันยุคของหลวงพ่อเงินนะครับก็คือปี 15นะครับศิลปนิยมโดยศิลป์ช่างมนนะครับปลุกเสกในพิธี 15ของวัดบางคลานนะครับสร้างไม่มากหลักสิบนะครับแจกเฉพาะบุคคลสำคัญนะครับต้องบอกว่าตัวจริงเป็นตำนานแล้วนะครับ คือพระหลวงพ่อเงินเนี่ยมันเป็นอะไรที่พุทธคุณสูงอยู่แล้วนะครับบารมีท่านเต็มเจเคยบอกนะครับคนศรัทธาท่านนะครับบูชาพระเครื่องของท่านก็ช่วยส่งเสริมความเจริญรุ่งเรืองทำธุรกิจหรือการค้าก็จะดีจะสมหวังนะครับแคล้วคลาดก็คุ้มภัยได้อุ่นใจแบบหายห่วงนะครับ แล้วอย่างเนี้ยวันหนึ่งเจได้มีโอกาสสัมผัสที่ว่าเป็นไม้โพที่สมัยหลวงพ่อเงินมีชีวิตท่านอธิษฐานจิตเองโดยตรงนะครับ ก็เปรียบเหมือนว่า ใครที่แขวนองค์เนี่ยเหมือนดวงจิตของหลวงพ่อเงินเนี่ยจะอยู่กับเราไปตลอดพี่ว่าเฮงไหมล่ะเพราะว่าต้นโพต้นนี้หลวงพ่อเงินท่านอธิษฐานเองนะครับ แต่ถ้าถามว่า พี่อยากเก็บปีไหนนะครับ ปีอื่นผมก็ไม่ได้เก็บนะครับเพราะว่าปีอื่นมันไม่มีประวัตินะครับมันไม่มีประวัติอย่างพี่จะไปหาไม้โพแกะเก่าเลยดูเขาบอกว่าไม้เก่าเลยมันก็ใช่ว่าจะพิสูจน์ได้ว่าเป็นต้นโพต้นนี้ไอ้น้องน้ำมันเก็บพระสายหลวงพ่อเงินมามันจะรู้ดีว่าพระแบบเนี้ยไม่ใช่ว่าจะเจอคือดูใบหน้าแล้วอ่ะเหมือนหลวงพ่อเงินตอนเขาเรียกว่าเหมือนตอนท่านมีชีวิตเลยนะครับจมูกเขาจะแกะขึ้นเป็นสันแท่งเลยนะครับ เป็นแท่งเลยนะครับ ตาเนี่ยจะแกะเป็นเหลี่ยมๆเหมือนอุลตร้าแมนนะครับนี่คือศิลป์ลายมือของช่างมนนะครับ ตรงปากเนี่ยจะแกะแล้วเป็นกระจับ เหมือนเป็นตัว M นะครับเหมือนเป็นตัว M นะครับ พวกจีวรพวกเนี้ยจะแกะลึกนะครับเพราะลงด้วยคมมีดลงด้วยคมมีดแบบตั้งใจนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจีวรพวกเนี้ยจะลึกนะครับจะลึกนะคะจะคมนะครับ พวกสังคติเนี่ยจะไม่เด๋อเหมือนพระเก๊นะครับ พระเก๊เนี่ยจะดูแข็งแต่พี่ดูการแกะของช่างที่เขามีความรู้ความสามารถที่ศรัทธาหลวงพ่อเงินด้วยช่างมนนะครับสังคติด้านหลังเนี่ยจะเหมือนผิวเลยนะครับเหมือนสังคติปิวอยู่เลยนะครับคือดูแล้วมีชีวิตจีวรหรือว่าสังคติตรงนี้พาดออกมาจะสะบัดเลยนะครับ เหมือนสังคติท่านสะบัดเลย ซึ่งต้นโพต้นเนี่ยอายุก็ต้องมี200ปี เกือบเกือบ200ปีนะครับเขาก็จะมีความเก่าของต้นไม้โพครับเขาก็จะมีความเก่าของไม้โพนะครับหลักการดูเหมือนสิงห์ครับใช่ครับ หลักการดูจะดูเหมือนพวกสิงห์เพราะเดิมดูเหมือนเครื่องรางต่างๆนะครับซึ่งพวกเนี้ยมันเป็นอะไรที่เขาเรียกว่า limited แล้วก็คน ทุกคนชอบอยู่แล้วนะครับ แต่ไม่ใช่ว่าทุกคนจะเจกล้าพูดเลยไม่ว่าจะเป็นสิงห์เป็นตะกรุดเป็นอะไรพวกเนี้ยมันไม่ได้ทุกคนเก็บแล้วประสบผลสำเร็จ ตรงแข้งคมมากเลยนะครับ ตรงแข้งคมมากๆเลยนะครับ คือดูมนต์ขลังอ่ะพี่ ดูมนต์ขลังอ่ะเจไปไหว้มาเจยังขนลุกเลยต้องถามน้องน้ำน้องน้ำก็ยังขนลุกเลยผมไปไหว้ที่ต้นโพต้นเนี้ยมานะครับปัจจุบันก็อยู่ที่พิพิธภัณฑ์ของวัดบางคลานนะครับต้นโพต้นนี้คือไม่ได้ให้ใครแล้วเป็นสมบัติวัดแบบนี้ใครไปตัดหรือไปแกะโดนจับนะเป็นสมบัติวัดไปแล้วเขาไม่ให้เอาแล้วนะครับแต่อย่างเนี้ยในปี15เขาก็สละ ต้นโพต้นเนี่ยส่วนหนึ่งนะครับที่นำมาแกะในพระเครื่องนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพระเครื่องที่เป็นหลวงพ่อเงินไม้แกะเนี่ย จะในวงการจะมีไม่ได้เป็นร้อยๆนะพี่ไม่ได้มีเยอะแบบนั้นผมว่ามีแค่หลักสิบตามความรู้ผมนะผมว่ามีแบบเนี้ยของ handmade แบบเนี้ยหรือว่าเป็น rare item แบบเนี้ยจะมีแค่หลักสิบองค์ในวงการนะครับจะไม่ได้มีเยอะนอกนั้นมันจะเป็นแบบไม่ใช่สินช่างมนถามว่าถ้าไม่ใช่สินช่างมนแล้วเราเก็บได้ไหม เราก็เก็บได้ตามความชอบของคนแต่ส่วนตัวผมก็ ถ้าเลือกได้ผมเลือกที่นิยมนะครับคือเก็บแบบนี้แล้วเราสบายใจนะครับแบบเนี้ยทันหลวงพ่อเงินแน่นอนเป็นไม้โพต้นนี้แน่นอน ถ้าเป็นสินช่างมนนะครับถ้าเป็นสินช่างมนแต่ถ้าเป็นช่างอื่นเนี่ยเราไม่รู้นะครับเพราะว่าตามประวัติเนี่ยปี15วัดบางคลานเนี่ยทางวัดบางคลานได้นำไม้โพอันเนี้ยส่วนหนึ่งให้คนแกะที่ลงหนังสือลงอะไรมีบันทึกมีตัวมีตนมีบันทึกลายลักษณ์อักษรเป็นรูปธรรมให้เรารู้นะครับก็คือช่างมนนะครับถ้าเราไปเก็บสินช่างอื่นเราก็ไม่รู้แน่ชัดว่าอุ้ยได้เอาต้นโพต้นนี้มาหรือเปล่าแต่ถ้าเราเก็บสินช่างมนปุ๊บเรารู้ทันทีเลยเพราะว่าตามประวัติบันทึกของหนังสือวัดหรือว่าลายลักษณ์อักษรที่มีตัวตนนะครับในสมัยนั้นนะครับเขาถวายให้ช่างมนแกะนะครับก็คือสินหน้านี้สวัสดีพี่นิคมไต่โพนะครับก็คือสินใบหน้านี้นะครับถ้าหน้าอื่นผมก็ยังไม่ได้เก็บนะครับ